จังหวัดอุทัยธานีได้ดำเนินโครงการยาปลอดภัยในชุมชน ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยการสร้างเครือข่ายการจัดการปัญหายาและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัยในชุมชนทุกอำเภอ และมีการขยายเครือข่ายทุกปี อำเภอละหนึ่งตำบล ในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผลในโรงพยาบาล หรือ อาร์ ดี ยู Hospital สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี จึงได้ขับเคลื่อนการพัฒนาโรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลชุมชน และหน่วยบริการปฐมภูมิ ในเครือข่ายระดับอำเภอ ผ่านกุญแจสำคัญ หก ประการ หรือ พีซ อย่างต่อเนื่อง ในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงสาธารณสุขได้มีคู่มือแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบการใช้ยาอย่างสมเหตุผลในชุมชน หรือ อาร์ ดี ยู Community ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี จึงได้ส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผลในชุมชน หรือ อาร์ ดี ยู Community โดยดำเนินการขับเคลื่อนผ่าน ห้า กิจกรรมหลัก หรือ Five Key Activity โดยการดำเนินการพบว่าการส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผลในโรงพยาบาล หรือ อาร์ ดี ยู Hospital และส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผลในชุมชน หรือ อาร์ ดี ยู Community ยังขาดความเชื่อมโยงการดำเนินงานระหว่างโรงพยาบาลกับชุมชนที่มีประสิทธิภาพ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงได้พัฒนาจังหวัดอุทัยธานี สู่การเป็นจังหวัดใช้ยาอย่างสมเหตุผล หรือ อาร์ ดี ยู Province ที่เชื่อมโยงทั้งการดำเนินงานในระดับโรงพยาบาล และในระดับชุมชน ตามกรอบของ Six Building Block Plus ดังนี้ หนึ่ง ภาวะผู้นำและการอภิบาลระบบ ในบทบาทของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี ได้คัดเลือกตัวชี้วัด จังหวัดใช้ยาอย่างสมเหตุผล อาร์ ดี ยู Province เป็นนโยบายที่เน้นหนักและลงนามคำรับรอง ปฏิบัติราชการกับหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุข ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุกแห่ง และสาธารณสุขอำเภอทุกแห่ง และกำหนดตัวชี้วัดระดับจังหวัดและระดับอำเภอ สอง การพัฒนาบุคลากรและกำลังคนทุกระดับ โดยพัฒนา อาร์ ดี ยู Coordinator ทุกระดับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง สาม พัฒนาระบบบริการสุขภาพ โดยวางแผนออกแบบระบบการทำงานตามนโยบายจังหวัดใช้ยาอย่างสมเหตุผล โดยกำหนดกิจกรรมและระยะเวลาที่ชัดเจน สี่ ระบบข้อมูล โดยพัฒนาระบบสารสนเทศ งานคุ้มครองผู้บริโภค หรือระบบ ซี ดี เอ็ม เอส พัฒนาระบบการส่งต่อข้อมูลเฝ้าระวัง ผลิตภัณฑ์สุขภาพและโฆษณา หรือ ยู พาส พัฒนาระบบการเชื่อมโยง และส่งต่อข้อมูลผู้ป่วยแพ้ยา จังหวัดอุทัยธานี หรือโปรแกรมโคนอส ห้า ยาและเทคโนโลยีทางการแพทย์ การจัดทำกรอบบัญชีรายการยาของจังหวัดอุทัยธานี ที่มีลักษณะลดหลั่นตามระดับของหน่วยบริการ การกำกับดูแลด้านยา และควบคุมการแพร่กระจายยาที่ไม่เหมาะสม พัฒนาร้านยา พัฒนาร้านชำ สถานพยาบาลเอกชน เพื่อให้เป็นแหล่งกระจายยาที่ดี และประชาชนเข้าถึงได้ง่ายเมื่อยามเจ็บป่วย หก งบประมาณสนับสนุน ให้ทุกชุมชนเขียนโครงการขอสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ็ด การมีส่วนร่วม มีส่วนร่วมตั้งแต่ผู้บริหารทุกระดับ และมีภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมดำเนินการแก้ไขปัญหายาและผลิตภัณฑ์สุขภาพ และส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผลในชุมชน เช่น บ้าน วัด โรงเรียน โรงพยาบาล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการพัฒนาจังหวัดอุทัยธานี สู่จังหวัดใช้ยาอย่างสมเหตุผล สรุปเป็นพชนกโมเดล เพื่อสะท้อนถึงกลยุทธ์ในการพัฒนาจังหวัดอุทัยธานี สู่จังหวัดใช้ยาอย่างสมเหตุผล ตามคำขวัญของจังหวัดอุทัยธานี ทิศทางการพัฒนาจังหวัดใช้ยาอย่างสมเหตุผล อาร์ ดี ยู Province จังหวัดอุทัยธานี หนึ่ง คัดเลือกนโยบายจังหวัดใช้ยาอย่างสมเหตุผล อาร์ ดี ยู Province เป็นตัวชี้วัดสำคัญของจังหวัด สอง การสร้างการมีส่วนร่วมของหน่วยงานภาครัฐ รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกระดับ สาม ผลักดันการดำเนินงาน ส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผล โดยบูรณาการกับเครือข่ายบวรรอในระดับเขตสุขภาพที่สาม สี่ เน้นการสร้างความรอบรู้ด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุผลของประชาชน เช่น การสร้างความรอบรู้ให้กับประชาชนในการใช้ยาอย่างสมเหตุผล เพื่อป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือด โดยจัดทำแผนบูรณาการ Sensitive อาร์ ดี ยู Literacy ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มี
ใช่
สัตว์ติดอย่างเช่น Leptospirosis Brucella เอ่อเอ่อ Streptococcus suis อะไรเงี้ย
อ่ะซึ่งตรงเนี้ย
ใช่ไหมอาจารย์มันมันมัน
ไม่ได้แปลว่าปศุสัตว์ไม่ร่วมนะ เพราะว่าคนในพื้นที่มีอาชีพเลี้ยงสัตว์ถูกไหม สิ่งที่เราอยากให้
โอกาสโอกาสเป็นมันค่อนข้างค่อนข้างใกล้ใกล้ตัวเลยอะใกล้ตัว
ค่ะ สิ่งที่เราต้องการให้ปศุสัตว์ช่วยก็คือไปบอกเขาว่าแกอย่าถอดรองเท้านะ ถูกไหม
แต่ส่วนใหญ่เขาก็รู้
เขารู้แต่ว่าเขาไม่รู้ว่ามันมีโอกาสถ้าเขาถอดเมื่อไหร่โอกาสที่เขาจะติดเชื้อในกระแสเลือดก็มี
การพัฒนาจังหวัดอุทัยธานี สู่การเป็นจังหวัดใช้ยาอย่างสมเหตุผล เรามุ่งหวังว่าจะสามารถแก้ไขปัญหายาได้อย่างเป็นระบบและยั่งยืน